ในประวัติ M3 ที่เราได้ทำไปแล้ว เคยพูดถึง M3 หลายๆคันที่ไม่เคยผลิตออกมาขาย รถพวกนี้มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อยครับ ในวันนี้เราเลยอยากมาขยายความ และไปดูรายละเอียดของ M3 อย่างไม่เป็นทางการแต่ละคัน ไปดูกันว่าเขาทำมาทำไม แล้วทำไมถึงไม่ทำขาย เริ่มกันที่ e30 m3 Pickup รถคันนี้เกิดขึ้นจากความนึกสนุกของเหล่าวิศวกรแห่ง M Division เมื่อพวกเขาอยากได้รถวิ่งงานสักคัน ไว้ส่งของเล็กๆน้อยๆที่โรงงานในกาชิง บวกกับเป็นโปรเจกต์พิเศษที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาและเด็กฝึกงานได้ลองทำอะไรจริงๆ โครงการแปลกๆแบบนี้จึงเป็นไปได้ครับ พวกเขาไปเอาตัวถังของซีรีส์ 3 Convertible เนื่องจากจะสามารถดัดแปลงได้ง่าย เพราะไม่ต้องตัดตัวถัง เพียงแค่แก้ช่วงท้ายครับ ทำหลังคาห้องโดยสาร แล้วจบด้วยการวางเครื่อง M3 สเปคอิตาลี ซึ่งมีขนาด 2 ลิตร กำลัง 192 แรงม้า แต่ใช้ไปใช้มาก็เปลี่ยนเป็นเครื่อง 2.3 ลิตร 200 แรงม้าครับ รถคันนี้ถูกเรียกว่าเรซี่และมันถูกใช้งานอยู่ถึง 26 ปีเต็ม คือนับจากปี 1986 จนถึงปี 2012 ส่วนสาเหตุที่เขาไม่ทำรุ่นนี้ออกมาขายก็เดาได้ไม่ยากครับ เพราะตอนนั้นลำพังแค่ M3 ธรรมดาธรรมดา ฝ่ายบริหารยังไม่ค่อยจะอยากทำขายเลยครับ เพราะไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่า รถคันนี้จึงมีอยู่แค่คันเดียวนี่แหละครับ e36 m3 Compact M3 อีกคันที่ไม่เคยได้ผลิตจริงคือ e36 m3 ในร่าง Compact ก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับ e36 Compact กันสักนิดครับ ทาง BMW ต้องการจะเพิ่มทางเลือกในตลาด อยากจับกลุ่มลูกค้าราคาประหยัด จึงออกรุ่น 3 ประตูมาขาย สิ่งที่ต่างจากตัว 4 ประตูอย่างมากคือ ช่วงแผ่ท้าย ซึ่งลดสเปคจาก multi-link สุดซับซ้อนไปเป็น Semi Trailing Arm แบบที่ใช้ใน E30 ซึ่งทำให้ลดต้นทุนไปได้พอสมควรครับ ช่วงล่างแบบนี้ไม่สามารถปรับองศา toe หรือ camber ได้ แต่ถ้าพูดได้คนใช้รุ่นนี้ดีใจนะครับ ช่วงล่างด้านหลังแบบนี้จะเหมือนกับ Z3 เพียงแต่จะแคบกว่าแค่เล็กน้อยครับ สามารถสลับของใส่กันได้เลย ในตอนที่ Compact ออกมาใหม่ๆ จริงๆ แล้วทางสาวกเลนตายสายลึกก็ไม่ค่อยจะชอบหรืออินกันเท่าไหร่ครับ เพราะเหมือนเป็นการลดเกรดของซีรีส์ 3 และรูปร่างพอเห็นคันแรกแล้วมันอาจจะดูแบบสั้นๆ ขัดใจกันได้ง่ายๆครับ แต่คนที่ชอบกลายเป็นกลุ่มตลาดใหม่ที่ BMW ยังไม่เคยเข้าถึง ซึ่งก็คือเหล่าวัยรุ่น ทำให้มันได้ยอดขายไปได้มากถึง 400,000 คันในยุโรป e36 Compact เดิมๆแล้วมีให้เลือกตั้งแต่ 316i เครื่อง 1.6 ลิตร กำลัง 101 แรงม้า ซึ่งหลายคนบอกว่ามันอืดไปสักหน่อยครับ ขยับขึ้นมาเป็น 318 Ti เครื่อง 1.8 ลิตร 138 แรงม้า และ 1.9 ลิตร แรงม้าเท่ากันแต่ torque มากกว่า ส่วนเครื่องที่ใหญ่ที่สุดจะเป็น 2.5 ลิตร เครื่อง M52 ใน 323 Ti กำลัง 168 แรงม้า น่าเสียดายที่ยังขาดเครื่อง S50 ไปครับ ซึ่งก็ใช่ว่าเขาไม่คิดจะทำนะ ย้อนกลับไปในปี 1996 ทาง M Division เคยโยนเครื่อง S50 B32 ลงไปในตัวถัง 3 ประตู ใช่แล้วครับ เครื่องของ M3 ที่มีกำลัง 321 แรงม้า ภายนอกจะถูกเปลี่ยนด้วย part M Technic รอบคัน แถมฝาท้ายจะมีหางตูดเป็ดเสริมขึ้นมา ส่วนภายในได้ที่นั่งจาก Recaro และมีการหุ้ม Alcantara ที่พวงมาลัย ถุงเกียร์ และเบรกมือ ผลปรากฏว่าเมื่อเทียบกับ 2 ประตูคูเป้ ถึงจะมีระยะล้อเท่ากัน แต่ท้ายที่สั้นกว่าเดิมถึง 23 เซนติเมตร ก็ทำให้น้ำหนักมันหายไปถึง 150 กิโลกรัม ส่งผลให้มันคล่องแคล่วกว่า M3 ทั่วไปครับ แต่ก็ด้วยสาเหตุเดียวกัน บวกกับช่วงล่างแบบ Semi Trailing Arm ที่ไม่สามารถปรับองศาล้อได้ ทำให้มันกลายเป็นรถที่ยากจะเอาอยู่ ทาง M Division ได้เปิดเผยว่า ถ้าจะทำออกมาขายกันจริงๆ ก็ต้องมีการลดกำลังกันบ้างครับ ไม่งั้นมีหวังลูกค้าได้เอาไปหมุนกันบนถนนแน่ๆ น่าเสียดายที่โปรเจกต์นี้ถูกล้มเลิกไป ไม่เคยได้ถูกผลิตจริงๆ แต่ก็ยังดีครับที่ทาง M Division ได้เก็บรถต้นแบบคันนี้ไว้ e46 M3 Touring e46 M3 นับว่าเป็น M Car ที่ทำยอดได้สูงที่สุดในขณะนั้น มี 2 บอดี้คือคูเป้และคาบริโอเลต ขณะที่ทาง Audi มีการเปิดตัว RS4 Avant ทาง M Division เลยมีแผนจะเพิ่มอีกบอดี้เข้าไปใน line-up และพวกเขากะว่าจะเอาตัว 5 ประตู Touring มาอัพพลัง ที่เจ๋งคือมีการสร้างรถต้นแบบขึ้นมาครับ ถ้าดูจากภายนอกโดยไม่สังเกต มันแทบจะไม่ต่างจาก E46 Touring ทั่วไป แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะเริ่มเห็นคำใบ้ซ่อนไว้ครับ ไม่ว่าจะเป็นโป่งล้อที่ใหญ่กว่าเดิม กันชนหน้าหลัง ครีบแบบ M3 และท่อตดคู่ ความยากของรุ่นนี้คือช่วงท้ายจะต้องรองรับการใช้งานแบบ 5 ประตู แต่ก็ต้องแข็งแรงพอจะรับแรงบิด และมีพื้นที่มากพอให้กับล้อหลังที่ใหญ่ขึ้นครับ S54B32 เป็นเครื่องยนต์ 6 สูบที่มีกำลังสูงสุดในตอนนั้น โดยมันสร้างแรงม้าได้ถึง 343 ตัว โปรเจกต์นี้ถูกสร้างไว้ในปี 2000 และไม่เคยมีการประชาสัมพันธ์ที่ไหน เพราะหลังการศึกษาตลาดทาง BMW ก็ล้มเลิกความคิดนี้ไปครับ เก็บเข้ากรุ แต่หลังจากผ่านไป 16 ปี ทาง M Division ก็เอาออกมาให้ได้ดูกัน กลายเป็น M3 อีกคันที่เหมือนไม่ได้อยู่ในจักรวาลของเรา ในปัจจุบัน BMW ตัดสินใจทำ M3 Touring ออกมาแล้วครับ แม่ปล่อยให้ Mercedes กับ Audi ยึดตลาด 5 ประตูอยู่ตั้งนาน ไม่รู้ตอนนี้จะทันไหม ทันไหม E93 M3 Pickup หลังจากปลดประจำการเรซี่สุดสวย ทางทีมงาน M Division ก็ไปหารถคันใหม่ไว้ใช้ซิ่งงาน และรอบนี้เป็นตัวถังของ E93 ที่ถูกเอามาดัดแปลง เปลี่ยนช่วงท้ายให้เป็นกระบะสำหรับบรรทุก และหลังคาสามารถถอดได้ด้วยครับ แน่นอนว่าวางเครื่อง M3 กำลัง 420 แรงม้า ที่น่าทึ่งคือมันสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ถึง 450 กิโลกรัม ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ ความสนุกมันอยู่ตรงที่ทาง BMW เอารถคันนี้มาเปิดตัวในวันที่ 1 เมษายน ปี 2011 เล่นเอาแฟนๆ หลายคนตาลุกวาวโดยเฉพาะชาวออสเตรเลียที่ชอบรถแบบนี้กันมากครับ แต่ก็ต้องฝันสลายเพราะวันนั้นมันคือวัน April Fool Day จ้า ก็เป็นอารมณ์ขันของทีมงาน BMW นะครับ <laughs> รู้สึกแฟนๆ จะขำกันไม่ออก อำกันได้ลงคอ ที่ต่างจากเรซี่คันแรกคือมันสามารถจดทะเบียนและวิ่งบนถนนสาธารณะได้ครับทำให้สามารถเอาออกมาวิ่งนอกโรงงานได้ และแน่นอนว่าไม่มีแผนจะทำจริงๆอยู่แล้วแหละรถแบบนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ M3 จาก Multiverse รถพวกนี้มีแค่อย่างละคันเท่านั้น และไม่ได้มีการจำหน่ายหรือประมูล แต่จะถูกเก็บอยู่ในโกดังของ M GmbH ทั้งนี้รถพวกนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เอามาให้ดูในช่วงฉลองครบรอบ 30 ปี ไม่รู้ว่าภายใน M Division ยังมีโปรเจกต์ลับๆ แบบนี้อยู่อีกเยอะแค่ไหนครับ ก็คงต้องรอให้เขาเอาออกมาโชว์เองนั่นแหละ สนุกดีเหมือนกันนะ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี